คอกเต็มคอก
นี่เอามาปล่อยไว้ก่อนนะครับ
ปล่อยไว้ สักปีหนึ่งไปขุนอาหารก็จะสวย
ครับ เดี๋ยวให้มาดูพ่อคุมฝูงนะครับ กำลังตามตัวเมียอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
อันนี้เป็นวัวจากฟาร์มของ อาจารย์สันติ หมอพี
หมอพีนะครับอยู่
ใช่ใช่ อยู่ที่โคราช
โคราชนะครับ
เป็นวัวอีทียายฟังตลอด
ครับ สายเขา
ลูกเอ็กซเรย์
ลูกเอ็กซเรย์นะครับ
ครับ
YZ091
091
นะครับ
แม่ครับเป็นตัวที่เขาเก็บไข่ทำโคลนนิ่งอ่ะ
ครับ
HK แม่สาย HK
มาปีนี้ใหญ่มากนะครับ
แล้วก็ไม่ยุบด้วย เพราะอายุเขาได้แล้ว
กิบ
ช่วงรอบแรกรอบหนึ่งรอบสองที่มาคุมฝูงเนี่ย ก็จะผอม
ครับ
เพราะอายุยังน้อยอยู่ แต่พอได้5 ปีแล้วเนี่ยนี่อายุ5 ปีแล้วเนี่ยอยู่ตัวแล้วไม่ผอมแล้ว
ครับ
อย่างนี้อยู่ยืนยาวได้ 4-5 เดือน
ครับ
ไม่ต้องไปเรื่องจะผอมไม่ผอมแล้ว
เริ่มได้ไหมเนี่ย อาจารย์ทำไมปรับมาใช้พ่อแดงครับ
กระแสตลาดไง
อ๋อ
ตลาด
ตามใจฉันไม่ได้เลย
ใช่ตามใจใช่เลี้ยงวัวก็ส่วนหนึ่งก็ชอบอีกส่วนหนึ่งก็ต้องตามตลาดด้วย
ครับ
ชอบก็ส่วนชอบ
ครับ
ตลาดก็ต้องตลาด
<laughs> ว่าตลาดนี่เป็นตังค์นะ
ใช่ <coughs> เราจะชอบคนเดียวไม่ได้หรอก
ครับ
คนซื้อก็ต้องชอบด้วย
ครับ
ถึงจะขายได้
ว่าเราเลี้ยงขายนะครับ
ใช่ใช่ใช่เราเลี้ยงขาย แต่ว่างัวเราพื้นฐานงัวเทามันก็ยังทรงงัวเทาอยู่นะจะเห็นไหม
ครับ
มันก็ยังทรงงัวเทาอยู่ก็ยังหนายังล่ำอยู่เหมือนเดิม
ถึงว่าลูกเขาออกมาล่ำหนา
ล่ำหนาเพราะว่าเขาพื้นฐานงัวเทาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นงัวที่เขาลักษณะ สาย หน้ายาวๆ
โอ้โห
เอา หน้ายาวๆนะท้ายตกๆอย่างนั้นเราไม่เอา
ปีน
นะพวกลักษณะนั้นเป็นงัวเลี้ยงยาก
ครับ
นะ สายเอ็กซเรย์นี่ก็สายที่เลี้ยงง่าย ไม่โตมาก และให้ลูกดีสี pigment ดี
ครับอาจารย์ช่วยแนะนำลักษณะวัวผู้ที่เราจะคัดเข้ามาทำพันธุ์นะครับ
อันดับแรกเลย <coughs> ถ้าจะไว้เป็นพันธุ์นะพ่อพันธุ์ ลึง องศาลึงต้องได้นะไม่ยานมาก
ครับ
<coughs> แล้วก็ ปลายลึงนี่สำคัญมากถ้าเป็นงัวพ่อพันธุ์แล้วปล่อยปลายลึงแดงอย่างนี้ตลอดเวลานี่ไม่ได้แต่นี่ปล่อยแดงเพราะว่ามันเป็นสัตว์แต่เขาจะเก็บปลายลึงดี
เป็นสัตว์
ใช่
ถ้าไม่มีวัวเป็นสัตว์เนี่ย
ใช่เขาจะเก็บอยู่ในฝัก
ครับ
ไม่ปล่อยปลายลึงออกมาอย่างนั้นน่ะอยู่ได้นานใช้งานได้นาน มันจะไม่อักเสบ
ครับ
แต่ถ้าตัวไหน
อ๋อ
ปกติก็ยังปล่อยลึงแดงๆเงี้ยไม่นานน่ะใช้ได้ไม่เกินปี2 ปีก็ต้องปลดออกเพราะว่าลึงจะอักเสบ
ถ้าเป็นวัวเด็กนี่เรามองได้ไหมครับ
มองได้เหมือนกัน
อายุปีกว่า
ปีกว่าๆนี้ก็ดูออกแล้ว
ถ้ามันเล่นลึงเมื่อไหร่นี่ก็คือดูได้
ใช่มันจะชอบปล่อยปลายลึงปลายยาวบางอย่างนี้
ไม่ดี
ถึงจะตัวสวยยังไงก็ใช้ได้ไม่นาน
ครับ
อันดับแรกนี่ปลายลึงนี่สำคัญ
ไปลึงนะครับ
นอกจากจะดูตัวมันสมบูรณ์สวยได้แล้วนะทุกคนดูออกอะวัวสวยไม่สวยเนี่ย
ครับ
แต่ปลีกย่อยคือปลายลึงนะพ่อพันธุ์เนี่ย
ครับ
นะองศาลึงเนี่ยต้องได้ นะถ้าองศาลึงปลายลึง ไม่สวยนี่ก็ใช้ได้ไม่นาน
ครับ ไข่มีผลไหมครับอาจารย์
ไข่ก็มีผลไข่มันต้องเสมอกันนะเขาก็แยกให้เป็นส่วนของไข่ของมันอย่างเงี้ย
ครับ
แยกส่วนของไข่ของมันจะทับติดง่ายถ้ามันเลือนกันเลยเนี่ย ทับติดไม่ค่อยดี
อ๋อ
นะมันแยกเป็นส่วนๆนะอันนี้ปลา
ครับ
ไอ้ไข่ก็ไม่เท่ากันเท่าไหร่นักนะแต่ว่าก็ยังมันยังแบ่งใกล้เคียงกันใช่
ใกล้เคียงนะครับ
แต่องศาลึงเขาใช้ได้
ครับ
แล้วก็ข้อดีกับตัวเนี้ยถ้าปกติเขาจะไม่เคยปล่อยปลายลึงออกมาแดงเลย ก็จะเก็บได้นานเหมือนกับไอ้เจ้าปลาสากผมเนี่ย
ครับ
17-18 ปีปลายลึงไม่เคยอักเสบเลยเพราะเขาเก็บไว้ในฝักตลอดเวลา
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะ
แล้วก็ดูถ้างัวที่หนังย่นย่นหนังหนาๆย่นย่นลึงยันยานเนี่ย
ที่
ถ้าให้ลูกสาวส่วนใหญ่แล้วหัวนมใหญ่
ครับ
หัวที่ตัวหนาๆย่นย่น นะลึงเยอะๆไอเหนียงเยอะๆนะ
ครับเหนียงคอนะครับ
แล้วก็ลึงยันยานนี่นะพวกนี้ให้ลูกตัวเมียแล้วหัวส่วนใหญ่หัวนมใหญ่
ก็ถือไม่
เป็นปัญหาคนเลี้ยง
ครับ
หัวตัวเมีย ครับ
ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ลักษณะ จะมีปัญหา
อาจจะมีปัญหาในอนาคตมันลูกมันนะ
ครับ
ลูกมัน
ตอนลูกกินนมนะครับ
อย่างนี้ลูกเจ้ากล้าเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเพราะไอ้กล้าเนี่ยเขา ลึงกระชับ
ครับ
ลึงกระชับตัวเขาไม่ย่น
ครับ
ตัวเขากลมกลืนอย่างเงี้ยลูกเจ้ากล้าเขาเนี่ย ลูกลักษณะลึงเขาอย่างเงี้ยโอเคเลยลูกตัวผู้ออกมาแล้วลึงเขาจะสวย
ครับ
ลึงไม่หย่อนยานกระชับมาก
ถ้าเป็นตัวเมียล่ะครับอาจารย์ ดูคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน ตัวเมียก็อย่างที่บอกแล้วนะถ้าจะเอาไว้ปล่อยแปลงเอาไว้เลี้ยงนานๆกันเนี่ยต้องหน้าอย่างเงี้ย หน้ากว้างๆแบๆอย่างนี้นะ
กระบาลใหญ่ ครับ
ไม่ใช่หน้าโหนกๆนะ
ครับ
หน้าแปรๆอย่างนี้นี่หน้าแปรๆปากใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้กินง่ายกินเก่ง ซี่โครงกลางๆนะไม่สูงมากนักสูงเต็มที่ก็อย่าให้เกิน150 155
ครับ
อย่างใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก150เฉลี่ย
เต็มวัวนะครับ
เต็มวัวเต็มที่มันอ่ะ
มันจะกี่ปีครับอาจารย์เต็มวัว
อัน ประมาณ 4-5 ปี
4-5 ปีนี่คือไม่สูงแล้ว
อันนี้ปี62 4 ปีแล้ว62 4 ปีแล้ว
4 ปีก็น่าจะ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละ
เต็มนะครับ
เพียงแต่จะกว้างออกเท่านั้นเอง
อ๋อที่เหลือก็จะกว้าง
อันนี้มันลูกสอง
ครับ
ลูกสอง เปรมเนี่ยเลี้ยงง่าย
ครับ
แล้วลำตัวเขายาวลำตัวยาว สะดือ เหมาะหัวนมไม่ใหญ่
ครับ
หัวนมเขาเล็กอย่างนี้ไม่มีปัญหา สบายใจได้เลยปล่อยแปลงนี้ คลอดลูกเองในแปลงได้แล้วก็เช้ามาเห็นลูกดูดนมแหละ
ครับ
ไม่ต้องไปกังวลกับเขา
ไม่ได้ตื่นเต้นนอนเฝ้าเลย
ไปตื่นเต้นไม่ต้องมานอนฟัง
<laughs> บางทีนอนอยู่ 4-5 คืนเป็นอาทิตย์ยังไม่คลอดเลย
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ไหวแล้วเราไม่มีเวลาขนาดนั้น
ครับ
เขาก็จะเชื่อง แต่ก็ไม่เชื่องมากแต่ก็อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ตื่นคนนะ
ครับ
ไม่ตื่นคน ไอ้ตัวนี้เบอร์16ต้องเบอร์14เบอร์14ก็ลูกของไอ้ตัวที่บ้าน
อ๋ออีกตัวใช่ไหมครับ
คนเดียวกันเลย คนเดียวกันเลย
ไอตัวขาวใช่ไหม
ตัวขาวเบอร์ 14
ไอชุด ลูก8ตัวที่เก็บอะนะครับ
ใช่ใช่
เอาไปเดี๋ยวมองหาก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับ ขวดละ 240 บาทรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ7โตฮอด10โตนะครับ อายุกะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่5มื้อขึ้นไปนะครับบ่เกิน45มื้อ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาร์โบมอก ขวดขนาด 30 มิลลิลิตร ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก 300 กิโล ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื้อน เหลือบไล่นะครับงัวอายุตั้งแต่ 20 มื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่บ่มีผลนะครับ ใส่ได้นะครับ ขวดละ 100 บาทนะครับ เงินโอนค่าส่ง50 บาท เก็บปลายทางค่าส่ง 70 บาทนะครับ แล้วก็มี ยาไล่แมลงนะครับ ดอม่านะครับ ขวดขนาด 100 ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ 20-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ ขวดละ 150 บาทนะพี่น้อง เงินโอนส่งฟรี เก็บปลายทางกับมีค่าส่งนะครับ เพิ่มอีก 20 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้สวัสดีครับ